สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้สิมาเล่นปาร์ตี้เกมอีกรอบเด้อ รอบที่หนึ่งครับวิ่งทะยานออกไป ภาพแปลกๆปกติมันไม่ใช่แบบนี้เด้ เอาละครับมาเตรียมตัวกันก่อนมาเจอกับผมกับแฮมเบอร์เกอร์น้อยคนคือมาลายแท้ มันแบบว่า มันชนกันนะมันแล่นบ่ได้สะดวก เอาละเราต้องฝ่าฟันออกไปให้ได้ครับ เห็นสีแดงแล้วเหยียบมันโอ้ยติดโดดก็บ่ขึ้นโอ้ยโอ้ยนอหนักหนักชุด ลบครับลบแบบดิจิตอลลบครับลบ โอ้ยหมดแรง โอ้ยโอ้ย ต้นงิ้วต้นงิ้วต้องลบต้นงิ้วนี่ เกือบเหยียบเนาะ เฮ้ยแต่ตัวเล็กก็ดีนะ ตัวน้อยๆก็ดีครับลบได้ดีแต่มัน เบิ่งบอถนัดเลยเพราะว่า เวลาอยู่กับคนหลายๆครับ มันสิแบบหาบ่เห็น <laughs> แต่ก่อนสิเป็นตัวเขาเรียกอะไรนะตัววัยรุ่นเหรอตัวประมาณ ตัวกลางๆครับสูงพอประมาณ อันนี้ปรับมาเป็นตัวเล็กมันเลยแบบ มองไม่เห็น โอเคผ่านเข้ารอบแล้วครับ ทีนี้เราจะไปเกมด่านสองเด้อมาเกมด่านสองเอาอีกแล้ว บ่เป็นอย่าง เฮามาลองเล่นตัวน้อยเบิ่งว่าสิเป็นอะไร เอาละครับ เตรียมตัวพร้อม ไปยืนมองใดดีมองนี้ดีกว่าบ่มีคน ไปโลด โดดด้วยความมั่นใจขาสั่นๆเลยครับอย่าเอา <laughs> ขาสั่นเอา เอียงวะตกซ้ำ เอ๊นั่นแหละ เอาละครับ บ่เห็นทาง ไปทางเก่าอีกแล้วเอาบ่เป็นอย่างวะมาโลดเอา <laughs> บักขาสั่นเลยขาสั่นน้อย เอาละครับ อย่า เอา สิพานยิติลา มาลุ้นกันเฮาสิผ่านยิติ เอาละต้องเบิ่งมุมสูง <laughs> มุมสูงกับรอดเปลี่ยนทางไปดีกว่าห่วย มันคือ โอ้ยตายตาย ขอยานน้ำขอยานน้ำ โอ้ย กระโดดลงไป เอา อวสาน ตายแล้วผู้อื่นไปหมดแล้วคอยยังโอ้ยมีคนเข้าในที่หนึ่งแล้วครับ โอ้ยต้องฟ้าวแล้ว รู้สึกว่ามีไฟพลุ่งพล่านพอมีคนเข้ามีไฟพลุ่งพล่านเอาผ่านเฉย เอาละครับเราต้องวิ่งแฟบ แฟบ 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 แฟ เดี๋ยวก่อนไฟมันพลุกพล่านเลยทีเดียว มีคนเข้าเราต้องรีบ แซงผู้อื่นเลยครับเอาแล้วมาแล้วครับด่านยางลบด่านยางลบหันครึ่งเอ้า ยังเจ้าคือฟ้าวนะล่ะถ้าเจ้าฟ้าวเจ้ากะสิลก เห็นบ่ โอ้ยเจ้าสุดแดงอย่ามัดบังข่อยเอ้าข่อย <laughs> เริ่มไหมเริ่มไหมไม่เป็นไร ยังเพิ่ง9 คนเองเถอะเอ้า มัวแต่ดูเลข เอาละอีกครึ่งนึง9 2 18ใช่โอ้เหลือ8 คนตายแล้วโอ๊ยโอ๊ยกด กดกิดเมื่อกี้นะเกือบแล้ว เอาตั้งสติกั้นหายใจ1 2ฮับ1 2ฮับเอา โอ้ยเนาะอีก7 คนโอ้ยตายแล้วอีก6 คนค่อยได้เข้าอยู่ดิ คนคือเข้าหลายเท่าไหร่ อ้ายไม่นะไม่นะ เฮ้ยไฟมันพลุกพล่านทุกคนเราต้องวิ่งเดี๋ยวนะ10อีก3 คนตายแล้วอย่าเพิ่งเข้าเด้อค่อยเข้า1 ใน 3อุ้ยนั่น3 คนพอดีนะกำลังกองอยู่ตรงนี้ อ้าย กรีดกรีด ลกยิ่งคนน้อยยิ่งลกยา8โอ้ย7 6เอ้ยตายตายตายเฮ้ยเอาหน้าจอกันมาสไลด์อย่างนี้ตายแล้ว เข้าได้แล้ว yes yes เข้า เกือบหมดทัน ตายตายรุ่น อ่ะโอเค เอาอีกแล้วครับ อันนี้คือด่านมังกรเกียรติหลังยาวครับ นั่นแหละครับ เนี่ยหลังยาวอะแท้ แล้วคือเคยวิ่งแล้วแบบว่า ถ้าล่วงอะลงมาจุดสตาร์ทใหม่เลยนะ ไม่ไหวนะครับโอ้ตายตายตาย เสียดาย เอาละตั้งสติดูเพื่อนไปกองกันอยู่ตรงนั้นหมดเลย เราต้องวิ่งแบบ สไตล์ของเราเอ้า <laughs> เห็นเพื่อนลงตามเพื่อนนะครับ เราต้องลงตามเพื่อนเอ้ยอย่าแซงค่อยได้ค่อยไปอย่ามาซูนค่อย ถ้าโดนเพื่อนเราก็จะเหมือนแบบว่า เราจะสะดุดไปเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราวิ่งอ่ะมันไวมากแล้วเราจะบังคับยากมากก้อนเมฆอีกแล้วครับ ต้องกะตอนกระโดดดีๆเพราะว่าถ้า <laughs> เรากระโดดช้าหรือกระโดดเร็วเราอาจจะลงป่องนะครับตกหลุม ลงป่องนะสั้นโอ้ตายตาย เฮ้ย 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 อย่า อย่าอุดติดติด เกือบอีกแล้วเกือบอีกแล้ว ได้อันดับ3ค่ะเป็นอันดับ3เบอร์2เต้น เบอร์2เต้น เบิ้งเข้ามาเปิดคอนเสิร์ตกันค่ะ เต้นรถจ้า นี่สายดัก สายดัก สายดัก พอมันตัวเล็กแล้วมันก็ดูดุกดิกไปหมดนะฮะ <laughs> ดูไม่ออกเลยว่าเป็นท่าเต้นอะไรครับแต่ตูดนี่สั่นดักแดกดักแดก <laughs> หัวก็ดักแดกเหมือนกัน เรามาเต้นรอเพื่อนกันทุกคนเหลืออีก1 นาที เรามาเต้นกันครับโยกโยกโยก <laughs> เพื่อนขำเพื่อนขำ เจ้าอย่าหัวคอยเจ้ามาเต้นก็คอยมา เพื่อนพิมพ์ว่าอะไรเพื่อนน่าจะเป็นคนอินโดนะ เราแปลไม่ออก เราจะมาดูกันว่า เราจะผ่านถึงด่านเท่าไหร่ ปกติได้เยอะสุดแค่ด่าน4เนี่ยประมาณเนี้ยแล้วก็ไม่ผ่าน เนี่ยด่านเนี้ยไม่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะมันชอบมาตายตอนจบตลอดเดี๋ยวมาดูรอบนี้เราจะวิ่งรอดไหม เอาละครับ 0ลีลีฟึบฟึบ ฮายาค่าเต้นแปะแป๊บวิ่งวิ่งยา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 โอ้ยสิวิ่งไล่แบบว่า แปะจนได้เอ้าใครดีเนาะเจ้าละเอ้าแปะแปะแปะมาแปะขึ้นแปะขึ้น แปะแปะ แปะตายตายค่ะโอ้ยขอบคุณเลยล่ะ แปะมาซนพอดี ไผสิเป็นเนาะอุ้ย ยาเด้อ โอ้ยต้องไปลบมองไหนดีเนาะ <laughs> แล้วเป็นแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะ แล้วแบบ แบกเพื่อนอยู่คนเดียวมันจะเป็นที่ล่อปะเนี่ย เป็นสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยว เราต้องวิ่งไปพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด โอ้ยไปสิเป็นเนาะวันนี้ อ้าวอันเด อย่าเด้อติดไว้แท้คอยก็ยากแน่เนี่ยอย่า เอ้ยผ่านแล้วก่อนด่านนี้ผ่านเฉยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่มันด่าน4ใช่ไหมด่าน5ครั้งแรกแล้วก่อนผ่านนะ เดี๋ยวเราไปเล่นด่าน5กัน โอ้ โอ้ no โอ้ no <laughs> อันนี้ นานๆได้เล่นทีนะด่านเนี้ย แต่ว่าแบบว่า มันจะแบบ ยากตอนไต่อันขาวๆอะครับ เอา เอี่ยง ข่อย เอี่ยงข่อยคือไม่ย่างตกสละ เอา <laughs> เอาอีกแล้วเด้อ อ่ะตั้งสติใหม่ครับแล่นดีๆ นี่ซ้ายขวาซ้ายขวานี่แหละ อ่าฮะ ฟาบเอ้า โดนแล้ว มาทางนี้ดูเฮ้ยผ่านเฮ้ยเราเห็นเพื่อนนะเราเอ้า <laughs> หนูมัวแต่มองเพื่อน เราเห็นเพื่อนนะครับ เราจะเดินตามเพื่อนไป เอาไม่มีใครกล้าเดินแท้ว่าไม่มีใครเดินงั้นเราเปิดทางให้นะครับ เอา มันเพื่อนรู้แล้วว่าตรงนั้นเดินไม่ได้อะไม่น่าเลย เอาแล้วกูเห็นแล้ว นี่แหละวิ่งสอดกลางรถ นี่นะครับ เนี่ยทุกคนอันขาวๆเนี่ยคือหลายรอบแล้วนะเดินไม่ค่อยผ่านเนี่ยนะเดินแล้วมันเซ เดินแล้วมันโซซัดเราค่อยๆเดินไม่มีใครเดินตามตูดมาแล้วเราค่อยๆเดินดีกว่าเอ้ยอย่าเด้ออย่ามาซนเฮาเด้อถ้าซนเฮานี่เฮาสิตกเด้ อย่าใจเย็นๆงานดีเห็นน่ะ
ใจเย็นๆงานดีนะ
เห็นบอกมาดันเฮาตกซ้ำเดี๋ยวค่อยๆย่างอย่าเพิ่งเด้อคนมาน้ำหลังอย่าเพิ่งเด้อ ค่อยพยายามย่างหน่าไม่เราคนเก่า เจ้าใจเย็นๆให้ค่อยย่างก่อนอย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนั่นเจ้าฟ้าวพ่อนั่นตกแล้วขอโทษหลายๆค่อยย่างซ่าค่อยกระย่านตกคือกันละไปกันเด้อจ้า ขอโทษหลายๆครับคนเมื่อกี้ เพราะว่าข่อยก็ย่านตกข่อยก็ค่อยๆย่างเนาะ <laughs> ข่อยก็ค่อยย่าง โอ้ยเนาะ เอาละ เราต้องพูดภาษากลางใช่ไหม ได้ อ้ายมีคนเข้าแล้วทุกคนตายแล้ว เราอย่าให้ใครมาแซงนะครับช่วงเวลานี้มีคนนำดักมาฟาวก่อน กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางไอ้เจ้า ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าไอ้เจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วเลย <laughs> ถึงแล้ว yes ที่สามพอดีเป๊ะเลย ที่สาม พอดีเป๊ะเลยทุกคน เอาละเราจะมาแข่งกัน3คน ไม่รู้ว่ามีกี่ด่านนะหรือว่าจะให้เหลือ2คนเหรอ ไม่เคยเล่นถึงอ่ะ โอเคนะคะ เจอกันสักแป๊บหนึ่ง เอ้ยเอาแบบเอาตัดสินเลยนี่นะโอ้ยบ่ได้แล้ว เราต้องมาแข่งกันนะครับ ไม่ได้ละยิ่งน้อยยิ่งลกครับเอาตาย อ่ะใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆ โดดผ่านแล้ว กู โอ้โหคนสุดท้ายด้วยเราอ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนก็ตกเราก็ต้องค่อยๆไปนะครับ นี่แหละเส้นสุดท้ายเอา <laughs> อ่ะเดินทางสายกลางแล้วกันนะวิ่งสายกลางแล้วกันโชโชโช โชเดโอ้โหคนขึ้นไปหมดแล้วไม่เป็นไร เรายังไม่มีคนเข้าเส้นชัยเราต้องผ่านไปให้ได้ครับเอาส้นกัน ป้าบวิ่งเอาวิ่งผิดทาง นี่แหละเฮ้ยทำไมขึ้นไวจังอะเราอะ เอาเหลือสองไม่ใช่เหลือสองตอนนี้ด่านนี้มีสองคนอ่ะ <laughs> เอาละอ่ะ ตั้งสติใหม่ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆเขาก็ลบเหมือนเราแหละเพราะว่าเอาที่หนึ่งไง อ่ะ เอ้ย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 โอ้โหโอ้โอ้ โอ้โหเราต้องวิ่งซ้ายโอ้โหไม่ได้อ่ะวิ่งซ้ายแล้วก็กระโดดไปอย่า อุ้ยเกือบอ่ะวิ่งขวาวิ่งขวากระโดดเหลืองเอ้ย คนมา ชนะแล้วครั้งแรก ครั้งแรก ชนะเลิศเย้เค เท่ว่ะ เฮ้ยฉลอง ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบด้วยค่ะบ๊ายบายครับ